คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีจ้าก็กลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ เราก็ ยังอยู่กับเกมยิงปลาภาคสี่เหมือนเดิมนะจ๊ะพี่พี่จ๋า วันนี้มาในทุน หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมนะ ค่อนข้างที่จะมาเยอะหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่า เรามุ่ง กับ รถตุ๊กๆเนาะเพราะว่ามันอีเวนต์มันกำลังเข้าไง อีเวนต์มันกำลังเข้ามาเดี๋ยวมัน จะหมดไปหายไปวันไหนเราก็ยังไม่ดูนะเออแต่ว่าก็คงอีกนานอยู่นะก็แวะกันเข้ามาได้นะจ๊ะพี่พี่จ๋า โอเควันนี้มาในทุนหนึ่งหมื่นบาทก็บอกไปแล้วแหละ เราเริ่มต้นที่ bet หนักๆเลยก็แล้วกันเนาะ อยู่ที่ bet สองร้อยนะมาดูว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ วันนี้มีแน่นอนนะกิจกรรม เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะก็ ขอบคุณมากๆนะสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะที่มาติดตามนะจ๊ะก็ กราบงามๆเนาะกราบงามๆนะจ๊ะ ก็หวังว่าจะอยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะ คงไม่หายไปไหนนะจ๊ะก็มีเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาแนะนำแน่นอนนะเดี๋ยวเอ่อ คลิปต่อไปนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาจัดสล็อตให้ดูนะเพราะว่ามันเพิ่งเข้าใหม่มา เราก็ยังไม่เคยเล่นนะอาจจะ คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกนะเดี๋ยว มา รอดูว่า มันจะจึ้งไหมนะก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับด่านแรกนะกับยิงปลาภาคสี่ก็เป็นด่านที่เราคุ้นเคยนะก็คือด่านนางเงือกนะจ๊ะพี่ๆจ๊ะ มาดูว่าวันนี้เราจะปังไหมแต่ แต่ดูจากลักษณะแล้วนะ ตอนนี้นะ อืมทุนหายกำไรหดนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะน้องโซดาพกทุนมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะจ๊ะพี่ๆจ๊ะ ก็ตอนนี้ อืมครึ่งต่อครึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ ให้ดูเป็นแนวทางนะก็ไม่แนะนำให้ใครทำตามเนาะ ให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋า <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบนลงก่อนนะค่อนข้างที่จะ ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวก็จะตุยเย่ไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มา โอ้ตอนนี้นะก็กำลังดูเดือดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าก็เกมใหม่ๆก็เข้ามาเยอะพอสมควรนะเกมนี้ก็มีแล้วเออปาร์ตี้อีเวนต์ไงอืม เขาจะเรียกว่าอีเวนต์นั่นแหละ อีเวนต์รถตุกๆพี่ๆจ้ะอืม สำหรับใครที่รอรอมานานนะ มันมาแล้วนะมันมาแบบ เงียบๆนะ คือแบบอยากจะมาก็มานะจ๊ะ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนี่ โอ้โห เปลี่ยนฐานได้ทันเวลาเวอร์นะอะไรจะเป๊ะขนาดนี้นะจ๊ะพี่พี่จ๋าโอ้โห ทุนหายกำไรหดนะวันนี้เราไม่รอดนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ตามสภาพเลย ยอมรับ ทุก แบบ ยอมรับไม่มีทิฏฐิเออ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะไว้เป็นกำลังใจให้น้องสดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า